นี่กระปุกนี่ในระบบ record เนี่ย เง่า มึงเชื่อว่าเง่ามึงเชื่อกูว่าเง่ากูจะบอกสู่มึงฟัง <laughs> นั่นแหละยาตายบอกเง่าว่าข่อยเห็นครั้งแรกว่าเราส่งไปเห็นบ่มันมีหมู่เรามาบอกเออ ยาตายสัดๆนี่น่ะนะ อีหลีเนี่ยอีหลีเนี่ย ปาด อีหลีเนี่ยอีหลีเนี่ยอีหลีสัตว์บอกเอกใส่กูจดบันทึกกูไว้ก็แล้ว สามกระปุก ลูกพี่กูเลยลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่สมเกียรติสามกระปุก สามกระปุกน้อยนี่น่ะ เขาว่าเป็นยาฆ่าเชื้อย่างแห้งมาสั่น เออ <laughs> บวกกับกับน้ำเกลือหัวกะโหลกลูกพี่ ให้ลูกพี่สมเกียรติใส่ว่ามันกันบ่ได้ครับเรื่องนี้ ลูกพี่กูเนาะเออ